Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดู เจ้า Corsair Straft นะครับเป็น Mechanic Keyboard นะครับของผมนะ รูปร่างค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับผม ได้ 3 ระดับนะครับ แต่ความสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามนะครับ มันเป็น Mechanic Keyboard ก็คือมันมีความทนทาน มีความหนัก มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีความ feeling ที่ดีในการกดนะครับผม และก็มีฟังก์ชันการ macro ด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับคือคีย์บอร์ดนะครับที่เป็น Mechanical keyboard นะครับ จะมีสวิตช์แยกนะครับ เป็นสวิตช์ ที่ เป็นคือแยกแต่ละตัวไปเลยนะครับ ไม่เหมือนคีย์บอร์ดธรรมดา คีย์บอร์ดธรรมดาเนี่ยเขาจะเรียกว่าคีย์บอร์ดยางนะครับ ซึ่งอันละ 200-300 บาททั่วไปเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดยาง นะครับ เป็นตัวเก่าของผมนะครับ คือคีย์บอร์ดยางตัวนี้ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ แต่ก็ใช้ได้ทั่วไปนะครับ ผมไม่ได้มีข้อเสียอะไร แค่ผมอยากลองอันที่มันดีๆ แค่นั้นเองนะครับผม เนี่ยคีย์บอร์ดเป็นยางข้างในนะครับ ยางข้างในสีขาวๆเนี่ยก็จะปูทั้งแถบของคีย์บอร์ดไปเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Mechanical Switch นะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ มีสวิตช์แยก แล้วก็มีน้ำหนักมาก มีราคาแพง แต่มีความ คงทนและแข็งแรงมากกว่าทำความสะอาดได้ง่ายกว่านั่นเองนะ แล้วก็มีไฟซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ที่สำคัญคือมีฟังก์ชัน macro ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับเป็นรูปร่าง นะครับ เรามาดูการตั้งค่า macro นะครับผมของ เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ดูนะครับ หรือในหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับเขาก็จะมีโปรแกรมของเขา นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์นะครับ คือ default นะครับมันคลิกเข้าไปเลือก action นะครับ ตรงนี้นะครับคือคำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมขอลบอันเก่าก่อน คือท่านต้องการอะไรท่านในการพิมพ์คีย์บอร์ด ที่จะสามารถทำให้ท่าน ลัดคือลัดขั้นตอนได้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมอย่างเช่น ในการล็อกอิน username ต่างๆ ถ้าท่านขี้เกียจพิมพ์เองเนี่ยมันยาวเฟื้อยหรือการเป็นที่อยู่ สมมติท่านต้องใส่ที่อยู่ลงไป ใน Address เป็นที่อยู่ยาวๆเนี่ยคือต้องการพิมพ์ครั้งเดียว และสามารถใช้ได้หลายครั้งกับการ Copy และวางแต่สามารถทำได้หลายคำสั่ง ก็คือการสามารถ ใช้ฟังก์ชันมาโครนี้ได้ เช่น ผมจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมกำหนดว่า ให้มันใช้ปุ่มอะไรนะครับ ผมกำหนดให้มันใช้เป็น Page Up แล้วกัน เพราะเราไม่ค่อยกดนะครับผม ต่อมาตรงมาโครตรงนี้นะครับ กดปุ่มอัดแล้วก็กดปุ่มพิมพ์เข้าไปนะครับ สมมุติผมเอาเป็นอีเมลก็แล้วกันนะครับ จะพิมพ์ ผมพิมพ์อีเมลของผมเข้าไปเรียบร้อยแล้วกด stop นะครับผม นี่เป็นคำสั่งนะครับ ตรงนี้ ผมจะซูมเข้าไป ตรงนี้เห็นไหมครับ press key กดตัว T ผมกดตัว T เข้าไป pause exclamation คือเว้นระยะห่างไว้ประมาณ 130 millisec แล้วก็ปล่อยตัว T คือ release ปล่อยออกมานะครับผม แต่ว่าในถ้าเกิด แล้วก็ให้เราทำการเนี่ยกดตรงนี้นะครับ delete or delay กด delete or delay ปุ๊บ โอเคคำสั่ง ทีนี้เราจะลอง ทดสอบดูนะฮะคำสั่งนะครับว่าเป็นยังไง สมมติผมเข้า เนี่ยผมต้องการพิมพ์ ดูนะฮะผมต้องการพิมพ์อีเมลนะครับ เข้าไป แทนที่ผมจะมานั่งพิมพ์ มันก็นานใช่ไหมครับ ผมสามารถกด page up ที่ผมตั้งค่าไว้เมื่อกี้ปุ๊บได้เลยเห็นไหมฮะ กด page up ครับปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับคำสั่งมาทันที นี่ยกตัวอย่างนะครับมาโครนะครับผม โอเค